วันนี้นะครับพาอินฟลูเอนเซอร์จากภาคอีสานนะครับ ดังมากนะครับที่ภาคอีสานที่อุบลราชธานี ดังใน TikTok มากคน follow เป็นล้านนะครับอันนี้ปรากฏว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับขบวนการเปิดบริษัทม้าและบัญชีม้า โดยผู้หญิงนะชื่อคุณนายอ้อนเนี่ยนะเขา อ้างจริงๆก็ไม่ได้อ้างหรอกก็เป็นเคยเป็นเมียทหาร เคยเป็นกิ๊กตำรวจจริงๆ ตำรวจอุบลก็เลย ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดทีนี้ปรากฏว่าบัญชีม้าบริษัทม้า เขาพุ่งเป้าไปที่น้องๆนิสิตนักศึกษา ที่กำลังหางานทำและเดือดร้อนเรื่องเงิน เลยต้องเอาเรื่องนี้มาเตือนภัยให้กับพี่น้องและก็สังคมไทยรับรู้รับทราบ ว่าถ้ามีใครมาชักชวนให้ไปเปิดบัญชีม้าหรือไปเปิดบริษัท ให้เจ้าของให้เราเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยโดย มีการเสนอผลตอบแทนเนี่ยน้องอย่าไป แสดงตัวเป็นเจ้าของหรือไปจดทะเบียนเป็นบริษัทให้ใคร เพราะมันเลี่ยงความรับผิดชอบไม่พ้น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีม้าบริษัทม้า ไปที่ทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม เราก็รอให้ราชการเปิดทำการ จึงได้มายื่นเรื่องร้องเรียนที่สอบสวนกลางที่กองปราบวันนี้ ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากพอแถลงไปที่มูลนิธิเกี่ยวกับเรื่องจะเปิดโปงแล้ว มีความคืบหน้าติดต่อมาจากส่วนราชการอะไรยังไงบ้างไหม
เอ่อเมื่อสองสามวันมาเนี่ยครับก็คือหลังจากที่ผมให้สัมภาษณ์ไปครับ ก็จะมีหลายคนเลยครับโทรมาไม่ว่าจะเป็น บางคนก็บอกว่าเป็น สืบสวนของจังหวัดอุบลแล้วก็บางคนก็บอกว่าเป็นหัวหน้าสืบสวนของอำเภอที่ผมอยู่แล้วก็เป็นท่านรอง แล้วก็จะมีเมียผู้การนะครับแล้วก็มีผู้บังคับบัญชาของค่ายค่ายหนึ่งในจังหวัด ปราจีนบุรีโทรมาครับก็ก็บางคนก็อยากคุยด้วยบางคนก็อยากนัดพบเจอเป็นการส่วนตัวอย่างนี้ครับ
อ้าว
ครับ
แล้วไม่กลัวเหรอ
ผมก็บอกว่า มีอะไรก็ให้คุยกับทนายรณรงค์หรือว่าคุณแม่ปุ๊กกี้ไปเลยอะไรประมาณครับเพราะว่าเพจผมก็มันบอกบอกเขาอยู่ว่าเป็นเพจที่ผมเพจที่ดูแลผมอยู่ครับ
คือ ตอนที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยทั้งพี่ๆตำรวจและก็พี่ๆทหารที่ปราจีนติดต่อมาหาน้องเนี่ย
ครับ ครับ
มันรู้สึกอะไรยังไงบ้าง อ่าความรู้สึกของเราที่ราชการเขาติดต่อกลับมา กลัวไหม
ผมก็กลัวครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละสายโทรมาเนี่ยก็คือแบบเป็นตำรวจจริงไหมหรือว่าเป็นเป็นใครทำไมเขาต้องการแบบเจอผมส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับทำไมต้อง เป็นร้านกาแฟเจอกันแค่สองคนแบบส่วนตัวประมาณนี้ครับผมก็กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมในแบบ ต่างๆนะครับ
ทำไมทำไมตำรวจต้องไปนัดเจอร้านกาแฟวะ
ผมผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงรายละเอียดให้หน่อยดิว่าทำไมตำรวจเขาไปนัดเรานัดเจอเราที่ร้านกาแฟมันมันคุยกันยังไง
ครับ อ่าเขาบอกว่าน้องเตอร์ไม่ต้องกลัวนะคือตอนนี้พี่ได้ดูข่าวหมดแล้วถ้าน้องเตอร์สะดวกอย่างเงี้ยน้องเตอร์เข้ามาหาพี่ได้เลยพี่ช่วยน้องเตอร์ได้ทุกอย่างแต่ว่าขอนัดการเป็นการส่วนตัวนะร้านกาแฟแห่งหนึ่งก็ได้คุยกันเงียบๆประมาณนี้ครับ
อันนี้หน่วยไหนเนี่ย เขาบอกไหมหน่วยมาจากหน่วยไหนที่จะนัดเจอส่วนตัวเนี่ย
ผม ไม่ทราบครับแต่เขาบอกว่าเป็นผู้กองอยู่ที่อำเภอวารินครับอยู่
ก็อุบล
อุบลครับ
อ่าก็เป็นตำรวจอุบลอ่า
เป็นตำรวจอุบล
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมตำรวจอุบลเขานะเขาก็ทำงานวันหยุดเหมือนกัน
ครับ ครับ แล้วก็มีคนที่เข้าไปหาที่บ้านครับบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่บ้านด้วยเหรอ
ไปที่บ้านครับ
เอาไปที่บ้านไปทำไม
เขาเหมือนอ่าอยากให้ผมเข้าไปหาเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมครับ ก็คือพอดีทางครอบครัวโทรมาบอกว่ามีตำรวจถือใบแจ้งความเข้าไปที่บ้านเหมือนแบบว่าอยากได้อ่า อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมต้องการให้เตอร์เข้าไปหาที่โรงพักครับ
ที่บ้านไม่ตกใจเหรอ
ตกใจมากครับเพราะว่า
เล่าให้ฟังหน่อยดิ
ที่บ้านมีแต่คนแก่มีแต่ป้ากับยายสองคนที่อยู่ครับแกก็ตกใจก็เลยโทรมา ผมก็เลยได้ นี่แหละครับโทรมา เขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะพบเราให้เราเข้าไปหา ประมาณนี้ครับ
นะก็มองมองในแง่ดีที่พี่ตำรวจทำงานไวหลังจากเป็นข่าวเนาะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้ตัวน้องพยายามไปแจ้งที่อุบลมาหลายโรงพักด้วยนะที่พี่ดูจากบันทึกประจำวันที่ไปแจ้งความ
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ไม่คืบหน้ากันในที่พอมันเป็นข่าวก็อยากจะช่วยทำงานให้มันไว
ครับ
เข้าใจได้ อันนี้แต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมทหารหน่อยไหมเจมส์ ทหารนะต้องให้น้องต้องพูดเองว่าคุยยังไง
ครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมค่ายทหารที่ปราจีนบุรีหน่อยที่ยังไง
อ่าเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้บังคับบัญชาของค่ายนี้ก็คือเขาตรวจสอบแล้วว่าคุณนายอ้อนเนี่ยก็คือเป็นภรรยาของนายทหารของเขาจริง แต่ว่าเหมือนนายทหารผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเนี่ย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่าถ้าตรวจสอบแล้ว เขาผิด เขาก็แบบว่ายืนยันที่จะส่งตัวให้กับทางการเขาไม่มีส่วนที่จะปิดบังหรือว่า เข้าข้างลูกน้องเขาอะไรประมาณนี้ครับ
คือคือเหมือนนะวันนี้อะค่ะ เราก็ไม่ได้บอกว่าเตอร์ไม่ผิดนะคะ
ครับ
เตอร์ก็ผิดเตอร์ก็มีความผิดค่ะ แต่ในความผิดของเตอร์เนี่ยที่เตอร์จะต้องมาให้ข้อมูลกับทางกองปราบเนี่ยเพื่อ เปิดกระบวนการของการเปิดบริษัทบัญชีม้า และก็บัญชีม้า ซึ่งรายชื่อในแต่ละคนเนี่ย รวมรวมไปถึงผู้กระทำความผิดหรือผู้ร่วมกระทำความผิดเนี่ยตอนนี้อยู่ในมือหมดแล้ว หลักฐานที่เราจะต้องส่งให้กับตำรวจวันนี้เนี่ย แน่นอนค่ะว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อในคดีนี้นะคะในในในการรับผิดเนี่ยหนูถ้าเกิดว่าผิดจริงๆอ่ะหนูยอมรับผิดไหม
ผมยอมรับผิดครับ
อืม
ผมยอมรับผิดตั้งแต่วันแรกที่ผม ติดต่อคุยกับแม่
เอ่อทำไมเมียผู้การอุบลราชธานีโทรหาเรา
อืมผมผมไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ก็คืออะไรแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นเมียผู้การทีนี้เขาต้องการที่จะคุยกับผมแต่ว่าผมก็มีการปฏิเสธไป ในวันนั้นครับผมก็ไม่ได้คุย
โทรมาเพื่ออะไรตรวจสอบอะไรไหม
ตอนแรกโทรมาครับทีนี้ก็กลายเป็นการพิมพ์มาครับผมก็แคปไปอยู่
พิมพ์มาเพื่อขอข้อมูลอะไรแล้วต้องให้ความเป็นธรรมเขานะเขาไม่ได้แอบแอบไงอ่าทางทางอุบลไม่ได้แอบแอบทำ
ครับ เขาก็พิมพ์มาเหมือนประมาณประมาณว่าเขาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณนายอ้อนว่าคุณนายอ้อนเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงประมาณนี้แหละครับ
แล้วตอนนี้เขารู้ยัง
ผมก็ไม่รู้เขารู้ไหมครับ
ตำรวจอุบลรู้ยังว่าคุณนายอ้อนเป็นใคร
และตอนนี้อ้อนความเคลื่อนไหวของของอ้อนเนี่ยทำยังไงบ้างคะที่ที่ที่เราออกข่าวไป
อ้อน อ่าฝั่งของอ้อนเนี่ยอ้อน ก็บอกว่า เขาจะไปแจ้งความครับคือเขาบอกว่าสิ่งที่ผมพูดน่ะไม่ใช่ความจริงตอนนี้เขากำลังรวบรวมเพื่อจะแจ้งความ เขาบอกว่าบัญชีม้าไม่มีจริง โอเคครับเขาบอกว่าบัญชีม้าไม่มีจริง
บัญชีม้าไม่มีจริงแล้วในมือในมือกูนี่แม่มีเป็นมีเป็นปึ้งเลยเนี่ยบัญชีม้าไม่มีจริงเนี่ย
อันนี้ยังไม่หมดนะ
เขาเขาบอกมาเมื่อไหร่คุณนายอ้อน
อ่าเขาบอกมาหลังจากผมอ่า
หลังจากที่มามาร้อง
ใช่ครับหลังจากที่มาร้องเขาบอกว่าบัญชีม้าไม่มีจริง
และที่เขาไปแจ้งความว่าเราขโมยของอ่ะ
ครับ
เป็นเป็นขโมยอะไรที่เขาแจ้ง
อ่าเรื่องขโมยของเนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้น่าสนใจมากน้องๆหนูๆนักศึกษาหลายคนนะควรฟังเคสนี้ไว้นะ
ครับ
คือเคสนี้มันมีเขาต้องการให้เด็กคนนี้ไปเปิดบริษัทม้าใช่ไหมอ่าบริษัทม้าเพื่อจะได้เอาหนังสือรับรองบริษัทไปขอเปิดบัญชีบริษัทนิติบุคคล พอเป็นบัญชีม้าที่เป็นนิติบุคคลการโอนเงินการทำธุรกรรมมันง่ายกว่า แต่เขามีลูกเล่นไว้เลย เขาจะเอาซิมมือถือเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยไปขอเปิดบัญชีกับธนาคาร โดยเขาซื้อเครื่องมือถือและซิมให้ เสร็จแล้วพอเด็กๆเนี่ยไม่ไปเปิดบัญชีตามที่ต้องการก็มาแจ้งความว่าน้องเนี่ยลักโทรศัพท์มือถือ
ครับ
เอออันนี้มันเป็นประเด็นนี่มันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ
แบล็กเมลแบล็กเมล
เอ่อ
ยังครับ
คล้ายๆมากคล้ายๆมาก
อย่างที่ผมบอกตอนแรกครับก็คือผมเห็นโทรศัพท์ในรถคุณนายอ้อนนะครับเป็นลังเป็นลังเลย
โทรศัพท์เป็นลังเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็ไม่ผมไม่รู้ว่าอาจจะเอาไปให้คนอื่นที่ทำงานให้เขาด้วยอย่างนี้ครับแต่ว่าตอนที่ผมเห็นก็คือเป็นลังเป็นลังเลยในโทรศัพท์เขาครับ
อืม
หลักฐานก็มีนะคะในการที่จะให้ว่าเอาไปเอาซิมไปเท่าไหร่เอาโทรศัพท์ไป
ในรถครับ
เนี่ยเนี่ยอันอันนี้หลักฐานซิมใช่ไหม
กี่เครื่อง อ่า คืออ้อนอย่างนี้เนาะถ้าอ้อนไปแจ้งความนะอ้อนจะต้องบอกว่าอ้อนเอาโทรศัพท์เนี่ยมาทำอะไร
อ่ะ อันนี้อันนี้คือหลักฐานที่ที่ว่าเขาเอาซิมให้เด็กๆเนี่ยนะน้องๆเนี่ย
นะ
อันนี้ที่ต้องพูดเนี่ยเพราะว่า อายุยี่สิบสองอินฟลูที่ว่าเนี่ยอายุยี่สิบสองเป็นนักนักเรียนนักศึกษาอยู่เลย ถ้าไม่เตือนภัยเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหยื่อเยอะถ้าเกิดหลงเชื่อขึ้นมาเนี่ย อ่ะ
มีหน้าตาคุณนายอ้อนบ้างไหม
หน้าตาเหรอครับ
มีเด็ดมีแต่เดี๋ยวเขาจะฟ้องเอาใจเย็นๆ
ครับ
บังเลยบังบัง
ก่อนพี่อ้วน
เนี่ยซิมซิมกับโทรศัพท์
บังบัง
ซิมนะครับการซื้อซิม
อ่าไอดี
อ่า อ่ะนุผมถือเองหน่อยเอออธิบายให้ให้พี่นักข่าวกองปราบฟังหน่อยว่าไอ้ซิมนี่มันอะไรยังไงทำไมเขาบอกว่าไม่มีบัญชีม้าทำไมเรามีซิมม้าบาเลยวะ
อันนี้
อธิบายหน่อย
ครับ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เขาคือ ให้เด็กอะครับที่ไปเปิดบัญชีครับให้ไปซื้อซิมโดยใช้อ่าเป็นบัตรประชาชนของเด็กแต่ละคนอ่ะต้องเปิดเองครับเพื่อจะไปทำแอปพลิเคชันในการเปิดบัญชีในการโอนเงินเข้าโอนโอนเงินออกมันจะได้ง่ายครับถ้าเปิดบัญชีเสร็จต้องคืนโทรศัพท์ให้เขาทั้งหมด รวมกับแอปพลิเคชันต่างๆ เอาไปคือทำเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะเอาไปทั้งโทรศัพท์ ทั้งซิมทุกอย่างก็คือต้องให้ผู้หญิงคนนี้เลยครับ
อืม นี่ ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีวันนี้ไม่มากองปราบเดี๋ยวเจ้าจะมีนักศึกษาอุบลมาร้องบอกหนูโดนบัญชีม้าจากเปิดบริษัทเพราะมันเปิดไปแล้ว ที่พี่อ้วนเห็นนี่คือเปิดไปแล้วนะทั้งปึ้งอ่ะ จดทะเบียนไปแล้วนะ
รายชื่อ
จดทะเบียนไปแล้วนะไม่ได้ว่ายังไม่จดนะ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 
จดทะเบียนบริษัทเรียบร้อยแล้ว
คือต้องบอกว่าวันนี้ที่ที่เรามาที่
เจมเจมมาตรงนี้ตรงนี้ขอตรงนี้หน่อยอ่าอ่าขอตรงนี้หน่อย
คือวันนี้ที่เรามาที่สอบสวนกลางนะครับเพราะว่าเราอยากให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยไปดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ประเด็นแรกเลยคือ
อ่า
เครือข่ายนี้กระบวนการนี้มีการอ้างอิงถึงทหารมีการพูดถึงตำรวจคนใหญ่คนโตเข้าข่ายกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือไม่ก็เลยให้สอบสวนกลางไปดูนะครับประเด็นที่สองสอบสวนกลางมีความเชี่ยวชาญในประเด็นนี้อยู่แล้วเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยมีข้อมูลเรื่องของการที่คนเนี่ยไปจ้าง คนมาเปิดบัญชีบริษัทแล้วก็นำนำไปเปิดบัญชีนิติบุคคลม้านะครับเพื่อมาใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินที่อาจจะไม่ถูกกฎหมายประเด็นนี้เนี่ยทางสอบสวนกลางต้องตรวจสอบและประเด็นที่สำคัญเลยคือขอให้มีการประสานไปยังปปงนะครับไปตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด และประสานไปที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับเพื่อตรวจสอบบริษัทเหล่านี้ว่ามีการจดทะเบียนถูกต้องหรือไม่อย่างไรหรือไม่นะครับเพราะว่ามันง่ายครับแต่เดิมเนี่ยกฎหมายเขาบอกก่อการตั้งบริษัทต้องมีสามคนแต่ปัจจุบันนี้กฎหมายเปลี่ยนใหม่ใช้สองคนเป็นผู้ถือหุ้นก็ได้ และที่สำคัญคือกลุ่มกระบวนการนี้เขาไปจ้างเด็กๆมานะครับยี่สิบคน แล้วเขาจะมีหนึ่งคนที่ยืนพื้นไว้เพื่อให้ครบสองคนมันก็สามารถเปิดบริษัทมาได้แล้ว เป็นกระบวนการใหญ่ นะครับมีเครือข่ายอยู่น่าจะทั่วประเทศ เรื่องนี้ก็เลยต้องถึงมือสอบสวนกลางนะครับก็หวังว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยจะได้ส่งฝีมือยอดฝีมือของสอบสวนกลาง ซี ไอ บี มาดูเรื่องนี้นะครับ
อ่าพี่อ้วนมีอะไรต่อไหม
ไปถามได้ป่ะไม่มีเอาไม้ออก
อ่า
ไม้ออกถือเมื่อกี้ถือจริง
เพราะว่าเพราะว่านักข่าวมีข่าวอยู่แล้วอ่า
เอาไม้ออกยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์
ยกมา
กับไมค์ออกก่อนอ่าจะถ่ายภาพหน่อย ตอนนี้ลำบากถ่ายหน้ากองปราบไม่ได้อ่า
เออ
อ่ามาอ่าถืออ่า อืม
แล้วที่ผู้กับผู้กับสืบอตวอุบลน่ะเขาบอกว่าให้ไปแจ้งความเขาอ่ะ ได้ประสานเขาได้ยัง
อะไรนะครับ
เขาเขาเขาประสานมาแล้วเขาบอกว่าถ้าน้องสะดวกให้คือตำรวจอุบลมาที่บ้านเลยมาเพื่อสอบปากคำที่บ้านเลยเพราะเขาไปแจ้งความมาไว้ตั้งก่อนหน้านี้ตั้งหลายรอบแล้ว
ประสาน
เออนี่เขาเขาให้ลง
อ่านี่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 เดี๋ยวหาว่าเราใส่ร้ายอีกอ่านี่นี่นี่
เขาให้ลงเป็นหลักฐานไว้อ่า สามใบ
ผมแจ้งว่าตั้งแต่ต้นปีเลย
อ่าอันนี้นี่นี่อันนี้เดือนไหนวะอ่า
เออ
มกรา
มกราครับ
ผมไล่นะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่ได้พยายามแจ้งตำรวจอุบลนะครับเดือนมกราไปแจ้งสามรอบเลยเนี่ยเนี่ย สิบสองมกราครั้งหนึ่ง
สิบเจ็ด
สิบห้ามกราครั้งหนึ่งยี่สิบเอ็ดมกราครั้งหนึ่งไม่คิดจะทำ
เออ
ไม่คิดจะทำอุบลไม่คิดจะทำพอเป็นข่าวแล้วโทรมาเจ้าข้อมูลเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวหาว่าไปให้ไม่ให้ความเป็นธรรมหน่วยเขาอีกนี่ ไปแจ้งความ ครึ่งปีไม่คิดจะทำ ครึ่งปีเลยต้องมากองปราบเนี่ย
มากองปราบดีกว่า
เดี๋ยวว่าเราไปกลั่นแกล้งเขาเนี่ยครึ่งปีไม่คิดจะทำ เด็กมาแจ้งไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยหรือต้องรอนักศึกษาโดนจับก่อน
จนน้องโดนข่มขู่อยู่ทุกวันนะคะโดนข่มขู่จนต้องเขาเรียกว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกหมาจนตรอกนะคะมันต้องมาขอความช่วยเหลือ
อืม โอเคเนาะได้แล้วเนาะ ไป
อินฟูสายอะไรเนี่ย
อินฟูสายไหน
TikTok ครับ
สายตลกสายตลก
สาย ตลกครับ
ตลกนะ
ตลก ครับ
แล้วตลกนะ
เพราะว่าบริษัทม้าบริษัทม้าไม่ต้องปิดยังไงต้องให้สอบสวนกลางสอบอยู่แล้ว
อ่าสอบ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 
ตอนแรกนึกว่ารถจะ อ้าวมึงจะรอคนไปแจ้งจับมึงก่อนเหรอ
แล้วตำรวจเขาเป็นใคร
แต่ว่าแต่ว่าผมจะรู้ว่าตำรวจคนนั้นรู้รู้ได้ยังไงว่าคนผู้หญิงคนนี้
เออก็ว่า
กลัวแบบนี้ คนนาง
ไม่คุ้นหรอก แต่แต่รู้อยู่ว่าเกี่ยวข้องกับเจนนี่ เพราะว่าไอ้ดาบเนี่ยเป็นลูกน้องคนนี้
เรามีหลักฐานเราก็เรามีหลักฐานตรงนี้ใช่ไหมแต่เราก็เอาตรงเนี้ยอ่าใช่หลักฐานอะไรก็